นะ โพชฌงโคสติสังกโตธัมมวินโยจจาวิริยมปิติปัสสธิ องค์แห่งการตรัสรู้ธรรมเจ็ดประการ เวลาผู้ใดป่วยเพิ่นจินิมนต์หลวงพ่อไปสวด โพชฌงค์ โคสติสังคโตให้เธอมีสติ สติก็คือความระลึกได้ เวลาเธอเจ็บปวด เธอก็รู้ว่าเจ็บปวด นะ รูปขันธ์หนึ่ง ผู้เสวยอารมณ์เวทนาหนึ่งเจ็บปวดที่ร่างกาย ผู้ดู คือสติสติไม่เจ็บปวดนะ แยกให้ออกอย่าให้มันไปติดกัน ดูไปดูไปมันก็หายไปเลย คือหลวงพ่อป่วยตั้งสมัยหนึ่ง มามือนี้ผมป่วยเสียงยังตลอดที่เที่ยงคืนเลย เทศเจ็ดเทศตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดจนถึงปัจจุบันนี้แล้วมึงป่วยก็ตามหัวมึงแล้วเนี่ย มึงทุกข์ก็ตามหัวกูว่าทุกข์กับมึง เออเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นนะ